สวัสดีครับผมนายจตุฤทธิ์ ขวัญศรีสุทธิ์รหัส 5411103026ครับกลุ่มเรียน01วันนี้เราจะมาสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะสร้างเส้นตรง XY เมื่อเราสร้างเส้นตรง XY แล้วนะครับเราจะสร้างจุด จุดหนึ่งบนเส้นตรง XY ให้ตั้งชื่อว่าจุด A จากนั้นนะครับ เราจะสร้างเส้นตั้งฉากจากเส้นตรง XY ที่มาจากจุด A เนี่ย จะสร้างเป็น AR นี่คือรังสี AR นะครับ พอเราได้ รังสี AR มาแล้วจากนั้น เราก็ ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง กลางรัศมียาวพอสมควร ให้ตัด รังสี AR และรังสีและเส้นตรง XY นะครับ โดยที่ใช้รัศมีเท่ากันนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ใช้รัศมีเท่ากันนะครับ เราจะตั้งจุดจุดนี้ว่า จุด B และตั้งจุดที่ตัดเส้นตรง XY ว่า จุด D นะครับ จากนั้นรัศมีก็เหมือนเดิมอีกนะครับให้เท่ากับ จุด A กับ B และ AD นะครับ ใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางรัศมีเท่าเดิมเมื่อกี้ พอสมควรเลย แล้วก็ใช้ที่เดิมอีกใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง วาดสองโค้งอีก มันจะได้จุดตัดอีกหนึ่งจุดนะครับเราจะตั้งชื่อจุดนี้ว่าเป็นจุด C จากนั้นเราก็สร้างส่วนของเส้นตรงเลยครับอันแรกเลย BC ก่อนสร้างส่วนของเส้นตรง BC ต่อไปสร้างส่วนของเส้นตรงส่วนของเส้นตรง CD นะครับ ได้แล้วครับ เราจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามที่ต้องการนะครับผมครับ